Squid Game
กับอันปันใช่ไหม
การการกระโดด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 เชือกครับเป็นการกระโดดเชือกเยอะๆฮะ
อันปัน ปันปัน สวิตช์เกมกับอันปันใช่ไหม
ไม่ใช่
ผิด
มันว่ามันพูดเรื่องอะไรบ้างนะครับโอ้เปิดเลือดด้วย จุดเย็ดปิดเล่นเลย
สวยมาก
ผู้เล่นหนึ่ง
ผู้เล่นหนึ่ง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 
ผู้เล่นหนึ่งสองสี่ได้ผู้เล่นหนึ่งสองสี่ไฟ
ผู้เล่นสี่สิบเจ็ดผู้เล่นสี่สิบสี่
ได้
ผู้เล่นสี่สิบเจ็ด
ผู้เล่นหนึ่งสองสี่อยู่ไหนครับผู้เล่นหนึ่งสองสี่ ไม่คลิปด้วย
ฮะ
ไม่คลิปด้วย
ลอเล่
ผู้เล่นหนึ่งสองสี่ต้องการเห็นผู้เล่นหนึ่งสองสี่ก่อนก่อนที่จะไป
หนึ่งสองสอง
สองสี่หนึ่งสองสี่โอ้โห ตืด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  กูกุก ตูชุมีดา มีดา ซีราเรโอ
สมสม
อากูมายา ตูรายาตูรายา ตูรายา กูมายาเนี่ยเจโย ตูเอมีดา เซราเอโอ ตูอายากูมายาเจเจ ตูอายาตูรายาเฮ้ยผู้เล่นหนึ่งผู้เล่นสองศูนย์สาม
เรียนสองศูนย์สาม
เป็นเหมือนนานอนเลย กู กู ตูฮาชุกิยา ดูเอมีดา เซีย
แต่จะมัน
ดูอายาตัวอะไร
แต่ชนะผู้เล่นหนึ่งสองสี่
ตืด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 ตุกตุก ตูเวชุนีดา ดูโรมีดาเซียวเซียว
เดี๋ยวเอง
ไงเอ้ยนี่ไงหนึ่งสองสี่ยังอยู่
เอ้ยไอ้ปันเปิดเปิดไมค์ดิเปิดไมค์เปิดไมค์
ไม่มีคนอยู่ในนี้เลย เอ้ยผู้เล่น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  ใครผู้เล่นคนไหนตายคนแรกผู้เล่นอะไร
บ้านผู้เล่นห้าห้าห้าเหรอ
ผู้เล่นผู้เล่น ผู้เล่นห้าสิบเสียชีวิตในรอบที่หนึ่ง
อ้าวเอาเข้าเอาเข้า
หืมคนเสียชีวิตเยอะเหมือนกันนะเนี่ยด่านกระโดดเชือกง่ายๆเอง กระโดดเชือกง่ายๆทำไมเสียเออ
สม
โอ้โห ผมยืนอยู่บนหัวของน้องน้องอะไรวะชื่ออะไรนะ
ฮะ
เออไม่รู้ไม่รู้น้องอะไรแต่ว่าเราจะกระโดดเล่นกัน ตุกตุก
พัด
ทำไม บอสเหรอ
รักอีกแล้วแหละ อะไรกันมาเนี่ย
ตึ๊ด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 ตุกตุก ดูว่าชินี่จ้ะ
รัก
สี่ร้อยหนึ่งสองห้าดู ไม่ได้พูดเล่นอย่างแอดตุนเลย เอาคิดอยู่ เป็นเหลือลาไปแล้วแสนเมื่อคืน
ไม่รอ
งานผู้หญิงนายจะชนะกันนะครับ อืมเดี๋ยวนี้ก็ดูคนคนตกลงมาตุยกันเลยนะครับอือหือ
ขึ้นแบบไปเลย
มีคนตุยไปแล้วละคุณแม่ดิคิดโอ้โห นี่เลยเลือดเลยเลือด นั่นมันผู้คุมจะสามารถยิงจากตรงนี้ได้สินะเราสามารถเลื่อนกระโดดมาตายได้ อืม มันของในเกมมันไม่มันไม่ควรจะซื้อ โอ้เพื่อนชวนผมมางั้นผมเกือบเดินเพื่อนไปเลย ต่อแล้วไม่ไหวแล้ว มันเจ็บเลย มันเจ็บเลย
อาบังบอกว่าเก็บตรงไหนดิ
อัดคลิปอยู่เว้ย ตรงไหนวะ ที่เสือไม่เลยอยู่ไหม เจ็บเจ็บเจ็บมีผู้คุมให้เราซื้อในเกมไหมอยากเป็นผู้คุม อยากเป็นผู้คุมเหมือนกัน
เอามันอยู่ท่ามาเร็ว เอาลงมา
อือหือ ถ้ามีคนแบบนี้ก็เริ่มเลยแหละแก
จะเอาเหรอ ปัน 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 ปัน
ไร
นี่เปิดประตูกลางมาก
เวลาเป็นยามนะครับจุบ อุ๊ยกันไม่ถึงนี่ฝ่า งั้นแล้วคนที่จะซื้ออันเด็กนี้อยากซื้อเอาเจ้าสิ่งนี้มาใช้ดีกว่า ชุบซื้อมาเลย ผักก็น่าสนใจนะ ซื้อเลย มาผักคูดาวสิบวิ อืม นี่เอาไว้วิ่งหนีตอนผัก ตอนนี้ของฉัน มาไหนถ้าถ้ามันใช้แล้วคุ้มเดี๋ยวผมจะซื้อเลยเราจะซื้อทุกเดย์ดิผัก ผักดิ เฮ้ย ยังกระโดดเชือกผักได้ดิวะสุดยอด อืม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  ช่วยครับไฟแล้วจ้า ชุบ จบ ช่วย ฟืบ มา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  ไอ้แกไป ฟัง ไป เอ๊ะ
ปัน
เอ๊ะผักเพื่อนกันกัน
ปัน ผมไปไปผัวที่ มันจะเรียบมาก
อืมผักเลย
ไอ้ปัน ปัน
อืมอืม
ดูวันนั้นหนูเก็บมาได้นั้น
อืมเก็บเดี๋ยวไว้
เยอะไหมล่ะ หนูหนูเคยเป็นอาชีพ
ไปเลย
ไม่เสร็จเลย ภารกิจ ในการเป็นคนที่ไปหลาย เป็นการที่หนึ่ง แล้วก็ได้สาม
ไปเลย
ได้ยี่สิบห้าธนบัตร
มันใช้ได้
สุดยอดเลยนะ
นี่เลย วิ่งเลยนะ ไม่ต้องเสีย ไม่ไม่อยากเสียเลย
ภารกิจ ภารกิจ มีเงิน ตั้งเยอะว่ะ
นี่นี่นี่ เรียบร้อยฮะ
เฮ้ยลูกใครไอ้ตันตัน เพื่อนดิแล้วใครมันปีนขึ้นไปได้วันนั้นน่ะ
โอ้โหตุยเลย อนาถมาก
ไอ้มันปีนขึ้นไปได้ เดี๋ยวเสร็จแล้วมาเล่นเดี๋ยวเร็วแล้วนะ
เพื่อนลงไปใจได้ไหม เพื่อนลงไปใจได้ไหมเพื่อนลงไปใจเพื่อนลงไปใจเสื้อ
ภารกิจอันทรงเกียรติ
อึบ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  อึบพักได้ไหมพักสิโอ้ย ไม่คุ้ม อุ้ยนี่มันจังอูมานี่หว่า
รู้แล้ว เพื่อนมันกระเดียบกองผู้เล่นมา เอ้ยไม่ใช่กองผู้เล่นดิกองกองกองเพื่อน ที่อยู่วันนั้นอ่ะเพื่อนเขาลงมาแล้ว โอ้โหคนนั้นสิบคนเลย เยอะเกินไป
เอารถ
ฮะ
โอ้โหอุตส่าห์ซื้อผัก
อะไรวะ
อุตส่าห์ซื้อผักมาหลุดอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
ไม่น่าเลย เมื่อกี้ตัวเราไปก่อนนะกันบ๊ายบาย